ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gusu นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวสำหรับการ โอเคค่ะ ก็คือจะไปทำงานนะคะ เราก็จะรอเวลากันไปทำงานนะคะ ซึ่งก็มีคนคนนี้ ใครต่างชาตินะคะ โอเคนะคะ ก็จะไปทำงานกันนะคะ โอเคค่ะ จริงๆไม่ต้องขับรถไปก็ได้นะคะ แต่ว่าวาร์ปเลยก็ได้ โอเค ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ก็จะเริ่มทำงานกันเลยนะคะ กดงานนะคะ เราจะพิมพ์งานนะคะ โอเค งานก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย